เหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณต้องมาซื้อที่ดินที่นครนายกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาชมที่ดินแปลงสวยที่จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะขับจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช้เวลาแค่1ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะทุกคน แปลงนี้นะคะ บอกเลยว่าวิวสวยแบบพาโนรามามากๆค่ะ แปลงนี้เราเพิ่งเปิดเฟสนะคะ ปิดจองไป 50%แล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแปลงนี้เหลือให้คุณเป็นเจ้าของได้แค่อีกไม่กี่แปลงเท่านั้น ใครที่แบบสนใจต้องรีบมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ น้ำตกค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าใครชอบเรื่องเฮงๆปังๆ ต้องวัดหลวงพ่อวัดปากแดง วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ และก็ยังมีแหล่งกินแหล่งเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งตลาดโรงเกลือนะคะ อยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะ เพราะฉะนั้นแปลงนี้บอกเลยว่า คือแบบว่าแหล่งสาธารณูปโภคครบครันแน่นอนค่ะ เสาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแบ่งจัดสรรที่ดินให้นะคะ แบบว่าถนนนี่ 8 เมตรเลย ขับสวนกันแบบสบายๆ และที่สำคัญโฉนดตัวนี้นะคะ พร้อมโอนเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ใครที่อยากจะสร้างบ้าน เราสามารถดูแลให้คุณในเรื่องของการสร้างบ้านได้ด้วยนะคะ สามารถแบบกู้สั่งสร้างก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะดูเป็นทำขุดโคกหนองนาค่ะ เป็นบ้านหลังที่ 2 เอาไว้พักผ่อนเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะ หลังนี้ก็เลยบอกว่าสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะ เพราะอะไรเพราะใกล้กรุงเทพนั่นไงนะคะ แล้วก็คือแบบตื่นเช้ามาขับรถจากนครนายกเข้ากรุงเทพไปทำงานยังได้เลยนะคะ และที่นี่บอกเลยนะคะ มีแบบค่อนข้างแหล่งชุมชนเริ่มเยอะแล้วที่ดินราคาที่นี่ขึ้นตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อที่ดินที่ไหนดี วันนี้คุณดูคลิปนี้นะคะ คุณโชคดีแล้วค่ะ เพราะที่ดินที่นี่ราคาถูกมากๆ สนใจต้องรีบทักแล้วนะคะ บอกเลยว่าเหลือไม่กี่แปลงจริง ๆ ไม่อยากให้คุณพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรมานะคะ เบอร์ติดต่อตามนี้เลยจ้า แล้วเจอกันที่หน้าแปลงนะคะ บ๊ายบาย